ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พ่อวิทย์วันนี้จะทำขนมปัง หัวกะโหลก นี่คือส่วนผสม ทั้งหมดของ ขนมปังหัวกะโหลกที่เราจะทำกันในวันนี้ ส่วนผสมมีดังนี้ แป้งขนมปัง หนึ่งกิโล ยีสต์ เนยขาว น้ำตาล เกลือ น้ำ และไข่หนึ่งฟอง ต่อไปให้เอายีสต์ใส่ลงไปในแป้งขนมปัง เมื่อเรียบร้อยแล้วเอาน้ำตาล ใส่ลงไปในน้ำ ต่อไปเป็นเกลือ และไข่ ลงไปหนึ่งฟอง เพื่อคนให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำ แป้งไปใส่ในอ่างตี นะอ่างผสมนะครับ เราเอาเทแป้งลงไปในเครื่องผสมแป้งนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำที่เราผสมของต่างๆลงไป เปิดเครื่องผสมแป้ง ตามด้วยเนยขาว เมื่อเราผสมแป้งแล้วตีผสมแป้งต่อไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อเราผสมแป้งเรียบร้อยแล้ว เราก็โรยแป้งไว้บนโต๊ะแล้วก็เอาแป้งขึ้นมาวางแล้วก็ ตลบแป้งขึ้นไปให้มันเป็นก้อนเพื่อแป้งมันจะได้ฟูและการจับอากาศจะได้ดี เสร็จแล้วนำแป้ง นำผ้าขาวบางมา มาคลุม เสร็จแล้วรอไว้ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง อยากให้ดู เนี่ยนะรออีกชั่วโมงแล้วค่อยมาตัดแป้งเพื่อต้องการเป็นการพักแป้งไปในตัว เมื่อเราพักแป้ง ได้ครบ หนึ่งชั่วโมงแล้วต่อไปจะเป็นการตัดแป้งเราจะแบ่งแป้งเป็น ทั้งหมดหนึ่งพิมพ์ได้สามก้อนก้อนละสองร้อยกรัม นะ โอเคเราได้ครบสามก้อนแล้วต่อไปเราจะ ใส่พิมพ์พิมพ์เป็นพิมพ์ขนาด เก้านิ้วใครมีพิมพ์ขนาดไหนก็ใช้ได้ไม่จำเป็นจะต้องเอาขนาดเก้านิ้วก็ได้พิมพ์อะไรก็ใช้ได้ในเสร็จแล้วเราให้เอาเอาเนย ขาวหรือเนยเหลืองทา เพื่อไม่ให้ขนมปังติดพิมพ์ เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ปั้นขนมปังใส่พิมพ์เป็นสามก้อน มันจะได้สามหัวกะโหลก นะครับดู การปั้นและการใส่พิมพ์ เมื่อใส่ครบแล้วมันจะได้ในลักษณะแบบนี้ รอจนกว่าขนมปังมันจะฟูขึ้นมาเสมอพิมพ์ แล้วถึงจะนำไปอบด้วยไฟ ไฟบน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไฟล่าง สองร้อย เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง นี่คือขนมปังที่ขึ้นเต็มพิมพ์แล้ว สามารถนำไปอบได้แล้ว ต่อไปจะเป็นการอบ เราจะนำไปอบเลยครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เราจะได้ขนมปังหัวกะโหลกเป็นลักษณะแบบนี้ แต่เวลาถึงเวลาแล้วเราต้องรีบเอาออก ไม่มิฉะนั้น ขนมปังมันจะยุบ แล้วต้องระวังความร้อนด้วย นี่นะฮะ การเป็นอันเสร็จขนมปังหัวกะโหลก ต่อเอ่อเมื่อเรามีคลิปครั้งต่อไปเราจะนำมาเสนอ อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ